รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการแสงประทีปมีคำตอบกับผมอาจารย์พร้อมทีมงานของเราเช่นเคยนะครับวันนี้พี่น้องครับวันนี้เรามาในหัวข้อจน เครียดหมดหวังไม่มีทางออก ไม่รู้จะพึ่งใครดีวันนี้ให้เรามาหาคำตอบกับอาจารย์ด้วยกันนะครับ
ครับพี่น้องผมเชื่อว่าในสภาวะที่ผ่านมาใน2 ปีนี้หลายท่านอยู่ในสภาวะที่เหมือนหัวข้อที่ทางผู้นำรายการได้นำขึ้นไปแล้วนะครับพี่น้องคือโควิดทำให้หลายคนถึงกับอับจนและก็เครียดบางคนก็หมดหวังกับธุรกิจ ไม่มีทางออกน้องหลายคนต้องจบชีวิตลงหลายคนต้องเปลี่ยนอาชีพต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องข้าพเจ้าอยากหนุนใจอย่าเพิ่งหมดหวัง หากคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมิดอยู่ในช่วงเวลาที่ความทุกข์ยากกำลังถาโถมกระหน่ำเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาที่ท้อแท้สิ้นหวังหมดทางอยู่ในช่วงเวลาที่ตกต่ำ ที่สุดของชีวิตพระคำของพระเจ้าได้หนุนใจเรานะครับสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์จงมีความหวังท่ามกลางความสิ้นหวังเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมหนทางให้แก่ท่านวันนี้ผมพูดในฐานะของนักศาสนาไม่ได้พูดในเชิงของจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาว่าในขณะที่เราสิ้นหวังหมดหวังหมดหนทางออกพระคำของพระเจ้าจะตอบเราอย่างไรพระเจ้าจะตอบเราอย่างไรพระเจ้าทรงเป็นเยโฮวายิเรพระเจ้าทรงจัดเตรียมการทรงจัดเตรียมของพระองค์จะมาถึงในเวลาที่เหมาะสมจง ไว้วางใจในพระเจ้าในสถานการณ์ที่ท่านกำลังเผชิญจงมอบความทุกข์ยากทั้งสิ้นไว้กับพระองค์จงเชื่อว่าความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นมีจุดประสงค์ที่ดีต่อชีวิตของคุณเพื่อให้ท่านได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นเมื่อท่านเจอความทุกข์ยากลำบากพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมหนทางไว้ให้กับท่านจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงค้ำจุนท่านพระองค์จะไม่ยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนรู้ไหมครับว่าในพระคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่102ข้อที่17พระองค์สนพระทัยคำอธิษฐานของคนสิ้นเนื้อประดาตัว และไม่ทรงดูหมิ่นคำอธิษฐานของเขาพี่น้องหลายคนอาจจะอยู่ในสภาวะใช่ไหมครับที่ผ่านมานี้ไหนจะต้องเผชิญกับโควิดไหนจะต้องเผชิญกับเศรษฐกิจที่อะไรก็แพงไปหมดนะครับความขัดแย้งในบ้านเมือง นะครับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเวลาที่กำลังช่วงชิง <laughs> ให้ได้เปรียบเสียเปรียบอยู่นะครับนะ ของแพงข้าวยากหมากแพงพี่น้องของขึ้นเอาขึ้นเอานะครับหลายคนก็รู้สึกว่าหมดหวังท้อแท้นะครับไม่รู้จะพึ่งใครดีบางคนก็พึ่งหมอดู นะครับพึ่งหมอดูหมอผีหมอดวงอะไรต่างๆพี่น้อง ว่าตัวเองดวงตกต่ำอย่างนั้นอย่างนี้มากมายแต่วันนี้อยากให้เราพึ่งพระเจ้าพระเจ้า คือพระองค์เป็นแหล่งพระพรทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์สนพระทัยพี่น้อง ไม่ว่าเราอยู่ในสภาพของความสิ้นเนื้อประดาตัวเห็นไหมครับพายุมู่หลานที่เกิดขึ้นพี่น้อง ที่ประเทศไทยนี้ยังเป็นหางของมันนะครับแค่ปลายนิดๆแต่ที่ประเทศจีนพี่น้อง อุทกภัยอย่างใหญ่หลวงที่เกิดขึ้น บางคนต้องสูญเสียบ้านสูญเสียคนในครอบครัวไปในพริบตาชั่วข้ามคืน เงินล้านเงินแสนไม่มีความหมายสำหรับชีวิตนะครับหมดไปกับน้ำหมดไปกับกระแสน้ำทั้งรถทั้งบ้านทั้งญาติพี่น้องหลายคนอยู่ในสภาพของความสิ้นเนื้อประดาตัวเอาชีวิตแทบไม่รอดพระเจ้าบอกว่าจงร้องทูลเราในวันทุกข์ยากลำบากเราจะช่วยกู้เจ้าคนเราจะมีความทุกข์ไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนทุกข์กายบางคนทุกข์ใจแต่บางคนทุกข์ทั้งกายทั้งใจความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นบางคนไหนจะต้องสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วไม่มีเงินไม่มีคนดูแลนะครับยิ่งยากลำบากเข้าไปอีกไม่รู้ว่าจะพึ่งพาใครแต่วันนี้พระเจ้าท้าทายเราบอกว่าจงร้องทูลเราในวัน ทุกข์ยากลำบากเราจะช่วยกู้เจ้าผมเองก็เคยเผชิญกับเหตุการณ์อย่างนี้พี่น้องตามที่ผมเคยลงคลิปไปว่าในครอบครัวของผมตอนที่ภรรยาตั้งท้องบุตรคนโตของผมนั้นไปหาหมอหมอก็บอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจของเขาเขาอยากมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงเดือนก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่น้องเมื่อไปถึงมือหมอแล้วหมอก็ยังไม่ได้ให้ความหวังอะไรหมอก็บอกว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ถึงปีผมก็ได้แต่อธิษฐานและอนุญาตให้หมอทำการผ่าตัดพี่น้องในวันที่เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนั้นขอบคุณพระเจ้าวันนี้บุตรคนโตก็ยังมีชีวิตอยู่ และมีโอกาสรับใช้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งพระเยซูคริสต์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตพี่น้องครับถ้าของวันนี้ชีวิตของท่านอยู่ในสภาวะที่มืดมนมืดมิด มองไปทางไหนไม่เห็นความสว่างเลยพึ่งใครก็ไม่ได้หมอดูหมอผีอะไรก็ช่วยไม่ได้ แม้แต่แพทย์ก็ ไม่สามารถช่วยได้เหมือนกับหญิงที่ตกเลือดนะครับ12 ปี คิดว่าหมอที่นั่นดีหมอที่นี่ดีก็ไปหาจนหมดสิ้นเนื้อประดาตัว แต่สุดท้ายเขาพึ่งพระเยซูคริสต์นะครับเขามีความเชื่อ อย่างกล้าหาญและเขา มีความเชื่อว่าแค่แตะตรงที่ชายสลองของพระองค์เท่านั้น เขาก็จะหายก็เป็นดังนั้นพี่น้องในวันนี้ถ้าหากว่าชีวิตของท่านมืดมนพี่น้องอธิษฐานเรียกร้องพระเจ้าดูพระเจ้าพร้อมจะเป็นความสว่างและเป็นทางออกให้กับชีวิตของเรา พระองค์บอกว่าผู้ที่เดินตามเรามาเขาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตอีกตอนหนึ่งพี่น้องบอกว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขนี้พี่น้องถ้าท่านได้ยินได้ฟังแล้วมีความปรารถนาเหลือเกินนะครับหลายคนในเวลานี้ทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยบางคนทำทั้งวันแล้วยังไม่พอทำโอทีอีกทำโอทีก็ยังไม่พอที่จะใช้หนี้ก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินบางคนทำคนเดียวกินหลายคน <laughs> แบกภาระหนักไม่ทันใช้หนี้ไม่ทันพอแป๊บเดียวก็ถึงเดือนแป๊บเดียวก็ถึงเดือนแบกภาระหนักเหลือเกินพี่น้องบางครั้งอยากจะจบชีวิตของตนเองแต่วันนี้พี่น้องอย่าเพิ่งจบชีวิตของตนเองนะครับมีข่าวดีมาบอกพระเยซูคริสต์บอกว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขขอมาหาพระเจ้าขอท่านเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตปัญหาทุกอย่าง พระเจ้าพร้อมในการที่จะแบกรับช่วยเราไม่มีใครที่จะเข้าใจเราเท่ากับพระเจ้าหรอกครับพี่น้องพระองค์ก็เคยเสียใจพระองค์เคยร้องไห้ ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ ผ่านมาทั้งหมด พระองค์เข้าใจน้ำตาของเราดังนั้นขอหนุนใจพี่น้องทุกท่านวันนี้ท่านยังมีความหวังอย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิตพระเจ้าพร้อมเป็นทางออก พระเจ้าพร้อมที่จะแบกภาระของเราดังนั้นหนุนใจพี่น้องทุกท่านว่าขณะที่จนมืดมนเครียดนะครับพี่น้องจะพึ่งใครดีขอบอกว่าพึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าท่าน สบาย
ครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำตอบในวันนี้นะครับ พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นที่พึ่งของเราตามหัวข้อเลยนะครับให้เราพึ่งพาพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเรานะครับพี่น้องผมอยากหนุนใจนะครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะมองไม่เห็นเลยนะครับมองไม่เห็นว่าพระเจ้าจะช่วยยังไง แต่ให้เราเชื่อวางใจครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยสติปัญญาพระองค์มีทางออกให้กับทุกคนนะครับพระองค์ทรงมีทางออกให้กับเราในแต่ละคนต่างกันเมื่อพี่น้องนะครับไปหาหมอนะครับด้วยความเจ็บป่วยไม่ว่าโรคอะไรนะครับและพี่น้องก็บอกว่าหมอคงช่วยไม่ได้เราไม่ใช่หมอนะครับเราไม่รู้ว่าในการเจ็บป่วยตรงนี้มันต้องทำการรักษาแบบไหนอย่างผมปวดท้องนะครับผมไปหาหมอหมอก็ต้องตรวจนะครับ วินิจฉัยโรคนะครับไปกดดูสอบถามอาการนะครับ เจาะเลือดนะครับหลังจากนั้นไป CT สแกนนะครับถึงจะรู้ว่าเนี่ย ตอนนี้ไส้ติ่งอักเสบแล้วนะ ถึงเวลาที่ต้องผ่าตัดแล้วนะครับถ้าเราไปบอกกับหมอว่าหมอตอนนี้อยากจะหายเลยเนี่ยได้ไหมนะครับ หมอก็คงตอบว่าไม่ได้หรอกนะครับ
ไม่ได้
คนไข้จะต้อง
ผ่านขั้น
รับการผ่าตัดนะครับต้องวางยาสลบนะครับต้องทำการผ่าตัดกี่ชั่วโมงนะครับและต้องทำการพักฟื้นไม่น้อยกว่า1 เดือนหรือ2 สัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องในการวางใจนะครับเมื่อเราไปหาหมอนะครับเราก็วางใจให้กับหมอแล้วโอเคว่าหมอบอกว่าเนี่ยวิธีรักษาแบบนี้พระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับพระองค์ทรงรู้ว่าตอนนี้เรามีปัญหา เผชิญอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราพึ่งพาพระองค์ไหม เราได้มอบภาระของเราไว้กับพระองค์ไหมเราวางใจให้พระองค์ช่วยเราไหมนะครับพี่น้องคลิปนี้มีคำตอบนะครับจนเครียดหมดหวังไม่รู้จะพึ่งใครดีแต่วันนี้เรารู้แล้วนะครับให้เราพึ่งพาพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับพระองค์ทรงเป็นคำตอบให้กับเราในทุกๆเรื่องครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับสามารถที่จะฟื้นฟูกำลังใจสามารถที่จะเรียนรู้ว่าเราควรจะพึ่งใครนะครับและสามารถเป็นประโยชน์ให้กับผู้ติดตามรับชมได้นะครับวันนี้แสงประทีปมีคำตอบหมดเวลาแล้วนะครับขออนุญาตลาจากพี่น้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากพี่น้องช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
ครับ